ก็ดูแข็งแรงอยู่ น่าจะใส่กับอันนี้นะคะ เฮ็ดสวนจนผิวคล้ำเบิดแล้วค่ะทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาอยากกิน เฮาก็ลงทุนสักหน่อย อยู่เมืองนอกค่ะทุกคนค่ะ คันบ่เฮ็ดก็มันไกลเนาะตลาด ชั่วโมงกว่าๆ นะคะ กระถางนี้หน่อยก็จะโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ หน่อยใช้ตัวนี้นะคะ ปลูกในกระถางเพราะว่าหน่อยชอบ รู้สึกว่าใบจะใหญ่นะคะ แล้วก็ผักสวย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน่อยก็จะมาโยกย้ายกระถางนะคะ เนื่องจากกระถางใบเก่ามันเล็กเกินไป อุปกรณ์ของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ นี่หน่อยจะปลูกด้วยนะ ปลูกถั่วพู ก็จะมีเม็ดถั่วพู เส้นเชือกที่จะมัดนะคะ ส่วนตรงนี้หน่อยก็จะเสียบไปในกระถางนะ ความสูงก็สูงอยู่นะคะ เพื่อให้ถั่วของเราได้มีที่ไต่ ที่ไต่ <laughs> กระถางก็จะมีรูระบายแล้วนะคะ หน่อยจะผสมกับดินยี่ห้อนี้นะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกัน นี่ค่ะทุกคน หน่อยก็เอาออกจากกระถางนี่แล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ในกระถางนี่ เม็ดถั่วพูหน่อยก็ใส่จักประมาณ 3 เม็ด ห่างกันนิดหน่อยค่ะ กลบดินเลยค่ะ ตรงนี้หน่อยก็จะตัดตกแต่งนะคะ Ouch ปลูกแล้วก็รดน้ำจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตรงด้านล่างหน่อยก็จะใส่ล้อไว้นะคะ เพื่อที่จะได้หมุนง่ายๆ หน่อยก็จะใส่สองชั้นนะคะ ก็คือต่อกันไป เป็นไงคะ ดูดีไหม โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย